สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีผมก็จะมาเปิดหน้าพี่แนม MNJ TV นะ โอเค นี่นะ แล้วเราก็เลื่อนผมขอหาก่อนนะ อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนไม่เห็นเลย สดเยอะมากนะฮะ ยังหาไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคน อยู่แถวๆนี้แหละ จะเจอละ อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ อันที่พี่แนมกินหมากฝรั่ง อร่อย นี่ไงทุกคน จะถึงแล้ว อยู่ไหนวะ ไม่ นี่ไงเจอแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะวงให้ดู อันนี้เลย โอเค อาจจะวงไม่ดีนะ โอเคนะ ไหนวะ
โอ้ย เอาฉันเข้าไปอีกแล้วนะ
โอเค
ใช้หลักการฟังตัวเองนะครับ แล้วก็มี
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
ลองไปเคี้ยวดูนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเล่นได้ดีขึ้นและมีสมาธิขึ้นจริงๆ นั่นเองนะครับ
นี่ไง นี่ไงทุกคน ผมเจอละ นี่แหละ เห็นแค่เนี้ย โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย